สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ถ้าเราทิ้งเขาเขาจะเป็นยังไง โอ้นะ สำหรับคนที่อาจจะอยากรู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ ตัดสินใจทิ้งเขาเลยนะเขาจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4กองด้วยกันนะจ๊ะกองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4นะจ๊ะอ่ะกองที่4 1 2 3 4นะก่อนที่จะเลือกไพ่กันทำสมาธิกันก่อนเนาะเพื่อความแม่นยำนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ตรงหว่างคิ้วออกไปสัก3ลมหายใจเนาะ เช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะนึกถึงหน้าของเขาด้วยเนาะคนที่เราจะถามถึงถ้าเกิดเราทิ้งเขาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคละหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ1 2 3หรือ4หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่เนาะก็ลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเนาะย้ำหัวข้ออีกทีถ้าเราทิ้งเขาเขาจะเป็นอย่างไรนะ พอพูดเบาๆเหมือน AMSR อะไรสักอย่างเหมือนกันเนาะ <laughs> อะไรนะ นะ อ่ะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้ลองเบาที่สุด อย่างนี้ได้ไหม <laughs> อ่ะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว <laughs> ส่วนใครที่เลือกแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะไล่ไปทีละกอง เริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 และ 4 ตามลำดับแบบนี้นะ ใครยังเลือกไม่ได้ก็กด pause ไปนะจ๊ะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำนายกันเลยนะจ๊ะ ไปฟังคำนายกันเลย
มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่1นะ มาดูกันว่า ถ้าเราทิ้งเขา เขาจะรู้สึกอย่างไรอะ ก่อนอื่น ขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะ กำลังตัดสินใจเนาะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ดูเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แสดงว่า มีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความคลุมเครืออะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึกกังวลใจไม่สบายใจไม่แน่ใจ จนทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าเราทิ้งเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงอะขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างเนาะ เขาดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่เขายังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนนะคะ ดูเขามีความรักให้กับคุณนี่แหละ มีความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่มันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนสถานะ หรือความสัมพันธ์อาจจะซับซ้อนก็ได้เนาะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าถ้าเกิดคุณทิ้งเขาอะเขาจะเป็นยังไง ขอดูพลังงานหน่อย ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถ้าคุณทิ้งเขานะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ยอมแน่ๆถ้าคุณทิ้งเขา เขาไม่ยอมแน่ๆ เขาจะออกตามหา เขาจะพลิกแผ่นดินพลิกฟ้าเพื่อที่จะออกไปตามหาคุณนะคะ โอ้เนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาอาจจะ คลุมเครือกับคุณก็จริงนะ ยังไม่ชัดเจนกับคุณก็จริง หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็จริง แต่ลึกๆแล้วอ่ะ เขาก็ดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆอยู่นะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเอาจริงๆลึกๆแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าคุณ ทิ้งเขาขึ้นมาดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาน่าจะตามหาคุณแน่นอนขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าขาดคุณไปอ่ะนะเขาขาดคุณไม่ได้อยู่ไม่ได้แน่นอน ถ้าเกิดจะต้องขาดคุณไป เพราะฉะนั้นเขาเสียใจแน่นอนและเขาน่าจะไม่ยอมนะที่จะให้คุณทิ้งเขาไป เขาน่าจะออกตามหาหรืออาจจะมีการพยายามปรับจูนทำความเข้าใจหรือว่าเคลียร์หรือว่าพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองใหม่อ่ะนะเพื่อที่จะได้มีคุณอยู่ในชีวิต ขออีกสักหนึ่งใบค่ะว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะ โอ้โห ยังรัก เขารักคุณแหละนะเอาจริงๆถึงเขาจะไม่ชัดเจนหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกอกถูกใจคุณไปหน่อยแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขารักคุณทั้งรักทั้งหลงนะคะ แล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้เสียคุณไปไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทิ้งเขาไปจริงๆเขาอยู่ไม่ได้แน่ๆเขาจะออกตามหาเขาจะ พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ถ้าคุณทิ้งเขาไปเขาจะเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าเขาจะออกตามหาคุณอยู่ ทุกที่ที่คุณจะไปนะหรือที่เขาคาดเดาว่าคุณน่าจะไปนะแล้วก็จะปรับปรุงตัวเองใหม่เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขานั่นเองโอ้นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2นะมาดูกันว่าถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะรู้สึกอย่างไรอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ ก็ เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะมันก็มีความรู้สึกดีๆความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนนี้เนี่ยมีความนิ่งมีความเงียบบ้างเนาะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองหรือยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักก็ได้นะซึ่งมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ในความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึก สับสนว่าถ้าเกิด จะเอายังไงต่อไปดีหรืออะไรต่างๆหรือเขาอาจจะมีความเอาแต่ใจนะมีนิสัยแบบเด็กๆก็ได้ทำอะไรตามใจตัวเองลืมนึกถึงหรือใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะถามว่าถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นอย่างไรอะขอดูพลังงานหน่อยเนาะถ้าคุณทิ้งเขาจะเป็นอย่างไร คนนี้ฟอร์มเยอะเหมือนกันเนาะ ฟอร์มเยอะเหมือนกันอะขอดูพลังงานอีกสักใบโอ้โห ขออีกสักใบ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถ้าคุณทิ้งเขานะเขาน่าจะไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เขา <laughs> คือดูจากพลังงานตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขามีฟอร์มมีอีโก้มีอัตตาตัวตนค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณทิ้งเขาว่าเขาเสียใจแน่นอนเสียใจหนักมากด้วยแต่อาจจะไม่แสดงออกมานะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาว่าเขาน่าจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเพื่อนฝูงคนรอบตัว ให้ช่วยง้อคุณให้กลับมาหาเขาเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทิ้งเขานะ เขาอยู่ไม่ได้เครียด คิดมากกังวลใจเศร้าแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกหรือช่วงแรกเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมากนักแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะแสดงออกเขาเรียกว่า มีความ ความทุกข์ความเศร้าของเขามันจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจนเขาอาจจะทนไม่ไหวไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงให้ช่วยง้อคุณให้กลับมาหาเขาเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาอาจจะขี้เก๊กหรือฟอร์มจัดหรือมีอีโก้อัตราตัวตนสูงนะแต่ถ้าเกิดคุณทิ้งเขาไปจริงๆอ่ะเขาน่าจะอยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับนะแล้วก็อาจจะแบบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอ่ะให้ช่วยเพราะว่าอีโก้อัตราตัวตนยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นจะไปช่วยไปขอช่วยจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอช่วยจากเพื่อนฝูงนะให้ช่วยง้อคุณกลับมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาไปถามว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องเพื่อนนะ ฟ้องในที่นี้คือแบบให้ช่วยง้อแหละนะให้ช่วยง้อให้หน่อยนะเพราะว่าเขาอาจจะแบบฟอร์มเยอะอะไรเงี้ย กินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอนนะตอนแรกอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเขากินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอนคิดถึงคุณกลัวกังวลเสียดายสับสนนะความรู้สึกของเขาจะฟุ้งซ่านทันทีจนทนไม่ไหวต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นให้ช่วยง้อคุณกลับมาคืนดีกับเขาเนาะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันสิว่า ถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นยังไงเนาะจะเป็นอย่างไรอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นเช่นไรเนาะ พลังงานของคุณกับเขาดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่เหมือนกันเนาะอ่ะ หรือเขาอาจจะจดจ่อเรื่องตัวเองมากจนไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ก็ได้อ่ะขอดูพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อยว่าเป็นอย่างไร เขาดู จริงๆเขาก็ดูแบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณหรือมีความรักให้กับคุณเนาะแต่บางทีเขาทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเท่านั้นเองนะคนคนนี้อ่ะขอดูหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาอ่ะเขาจะเป็นยังไง โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าคุณทิ้งเขาเขาดูจะลำบากนะ อ่ะขออีกสักใบแล้วกันค่ะเพื่อความชัดเจนเนาะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้นี่ ที่ผ่านมาคุณแบกรับและดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลเขามาตลอด ถ้าคุณทิ้งเขาต้องบอกเลยว่า เขาลำบากแน่นอน เนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยที่ผ่านมาคุณดูแลช่วยเหลือ support เกื้อกูลเขาในทุกๆเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทิ้งเขาขึ้นมาเขาลำบากแน่เขาแย่แน่เขาอยู่ยากแน่นอนนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เดิมทีอ่ะเขาก็เป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอยู่แล้วนะหรืออาจจะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวคือทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังหรือว่าอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าดูอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยละเอียดถี่ถ้วนคือใช้ชีวิตแบบ ควรจะต้องมีคนดูแลซึ่งที่ผ่านมาคุณดูแลเขาอย่างดีมาโดยตลอดดูแลเขาทุกเรื่องช่วยเขาทุกเรื่อง support เขาทุกเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาถามว่าเขาจะเป็นยังไงต้องบอกเลยชีวิตของเขาลำบาก อยู่ยากลำบากนะคะเพราะว่าเขาอาจจะที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำคุณคอย support เขาโดยตลอดคุณคอยช่วยเหลือเขาโดยตลอดนะ ที่เขามีทุกวันนี้ได้เผลอๆก็เป็นเพราะคุณเพราะฉะนั้นหากคุณทิ้งเขาไปถามว่าเขาจะเป็นไงต้องบอกเลยอยู่ยากลำบากแน่นอนนะ มันเหมือนเขาจะลำบากจะอยู่ยากจะติดขัดอะนะเพราะมันที่ผ่านมาคุณ support หรือดูแลเขามาโดยตลอดเพราะถ้าไม่มีคุณอยู่ชีวิตของเขาเป๋แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าคุณทิ้งเขาไปเขาจะเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าอยู่ลำบากอยู่ยากแน่นอนปัญหาอุปสรรค ดูเหมือนจะเยอะนะจัดการแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองก็ดูยากลำบากเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นหากคุณทิ้งเขาไปเขาน่าจะแบบว่าเครียดอ่ะเขาน่าจะเครียดมีเรื่องให้เครียดมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกคิดมากคิดเยอะเครียดนะมีความ ทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าคุณนะคอยใส่ใจดูแล support ช่วยเหลือเขามาตลอดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทิ้งเขาถามว่าเขาจะเป็นยังไงต้องบอกเลยเครียดหนักอย่างแน่นอนเพราะมันเหมือนขาดคนที่คอยดูแล support ช่วยเหลือ อย่างดีมาโดยตลอดชีวิตอะเนาะเข้าใจปะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็แชร์ออกไปบางครั้งบางทีอาจจะเป็นการเตือนสติของเขาให้รู้ตัวก็ได้ว่า ถ้าเขาทิ้งคุณไปเขาอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนะจ๊ะ ถ้า คุณทิ้งเขาไปต้องบอกเลยว่าเขาก็จะเสียใจไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกันนะจ๊ะ นะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่าถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นยังไงอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อย ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะ ก็ มีความสัมพันธ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างดีขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย แต่บางครั้งบางทีมันก็มีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกลัวหรือกังวลก็ได้นะหรือที่ผ่านมาอาจจะเคยดีแต่ช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกังวลใจไม่สบายใจก็แล้วแต่นะคะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าเขามีความคิดและมีความรู้สึกกับคุณอย่างไรทะเลาะกันบ่อยเนาะ จริงๆก่อนหน้านี้น่าจะดีแต่ว่าช่วงนี้อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยหรือมีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยนะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่า เขาปากเก่งไปอย่างนั้นเองนะคะถ้าคุณทิ้งเขาจริงๆนะสุดท้ายยังไงยังไงเขากลับมางอคุณ เนาะดูจากพลังงานตรงนี้นะเขาอาจจะปากแจ๋วปากเก่งนะคะ อาจจะทำเป็นพูดเหมือนกับว่าขาดเราได้นะไม่ต้องมีเราก็ได้นะคะหรืออาจจะพูดอะไรที่มันทิ่มแทงหัวใจคุณเนาะแต่เอาเข้าจริงๆถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาขึ้นมาจริงๆนะสุดท้ายนะต้องบอกเลยเขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อคุณ แต่อาจจะเนื่องจากว่าฟอร์มจัดอีโก้สูงเขาอาจจะไม่กลับมาเองนะหรืออาจจะไม่ใช่คนที่แบบพยายามที่จะง้อหรือเข้าหาเองแต่จะไหว้วานเพื่อนฝูง ให้ช่วยเหลือให้ช่วยง้อให้คุณกลับมา แบบ อาจจะแบบเป็นการกลับมาขอคืนดีนั่นแหละนะแต่ให้คนอื่นช่วยนะเพราะฟอร์มยังจัดอยู่อีโก้ยังสูงอยู่นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นยังไงดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทิ้งเขายังไงยังไงเขาก็กลับมาง้อคุณ แต่อาจจะให้เพื่อนช่วยให้คนอื่นช่วยให้ญาติพี่น้องช่วยนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสุดท้ายเขาไปไหนไม่ได้หรอกค่ะถ้าคุณทิ้งเขาไปนะ ชีวิตของเขามันเหมือนกับว่า มันต้องมีคุณอะ สำหรับเขานะสำหรับเขานะ สำหรับเขาถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาไปสุดท้ายเขาก็จะง้อขอให้คุณกลับมาคืนดีกับเขาอยู่ดีนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะ พอคุณทิ้งเขาไปจริงๆพอคุณหายไปจากชีวิตเขาจริงๆพอเขาเสียคุณไปจริงๆเขาจะรู้หัวใจตัวเองเผลอๆมีการปรึกษาเพื่อนฝูงคนในครอบครัวอยู่ตลอดเวลาถึงในเรื่องของความรู้สึกเนาะว่าอาจจะคิดถึงคุณรู้สึกผิดรู้สึกเสียดายขึ้นมารู้สึกพลาดนะ หรืออาจจะแบบโทษตัวเองไม่น่าทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นเลยเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยมันจะมีการพูดหรือระบายความในใจอย่างเงี้ยกับเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวแน่นอนนะจนทำให้คนเหล่านี้เขาก็จะช่วยเหลือนั่นแหละนะก็คือ พาไปง้อนะหรืออยากจะให้กลับมาคืนดีกันขอคืนดีให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าคุณทิ้งเขาเขาจะเป็นยังไงต้องบอกเลยเขาเสียใจแน่นอนเขารู้สึกผิดแน่นอนเขารู้สึกพลาดแน่นอนนะและเขาจะรู้สึกเสียดายแน่นอนจนไประบายกับเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างคนรอบตัวและเขาก็อาจจะขอช่วย ขอให้คนรอบตัวช่วยง้อช่วยกลับ ไปขอโอกาสจากคุณนะขอให้คุณกลับมาคืนดีกับเขาอะไรทำนองนี้โน ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย